สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายนิดจะพาเพื่อนๆมาทำ เมนูง่ายๆนะคะยายนิดทำถั่วงอกไว้ มันหลายวันแล้วนะคะเพื่อนๆมันก็จะเสียนะคะเพื่อนๆยายนิดก็เลยจะเอามาทำเป็นผัดนะคะ ผัดใส่กับเต้าหู้นะคะ เต้าหู้ก็อันนี้ เป็นเต้าหู้ที่นี่นะคะเพื่อนๆ400 กรัมนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาทำเต้าหู้ก่อนนะคะ เดี๋ยวทอดเต้าหู้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะใส่น้ำมันมะกอกลงไปนะคะเพื่อนๆกระทะก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นเต้าหู้กันนะคะเพื่อนๆ เพื่อนเห็นหรือเปล่าคะ เดี๋ยวขยับกล้องหน่อยนึงนะคะ นี่จะทอดแบบยาวๆอย่างนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆมันจะได้ พลิกกลับไปกลับมาง่ายๆนะคะถ้าทำเป็นชิ้นเล็กๆมันก็ต้องใช้เวลานะคะ อย่างนี้จะเอาไปทอดเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวค่อยมาหั่นอีกทีนึง อันนี้ก็จะซับน้ำนะคะซับให้เขาแห้งๆนะคะ จะได้ไม่กระเด็นนะคะเพื่อนๆในลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็ใส่ลงไปเลยก็จะ เอาทิชชู่ซับๆนะคะให้เขาแห้งนะคะ เอาลงไปทอดนะคะเพื่อนๆ เครื่องปรุงก็อย่างที่เห็นเลยนะคะไม่มีอะไรมากนะคะมีผงปรุงรสและซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอยนะคะเพื่อนชอบอะไรเพื่อนๆชอบ ใส่อะไรอร่อยก็ใส่ลงไปเลยนะคะไม่ได้มี อะไรตายตัวนะคะเอาที่เราชอบเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะหั่นหอมนะคะแล้วก็จะเจียวหอมนะคะเพื่อนๆ เราก็จะทอดเต้าหู้ให้เหลืองนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้า ได้ที่แล้วเราก็จะไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะ เอาขึ้นมานะคะ เดี๋ยวก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะเจียวหอมนะคะ เจียวหอมนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็จะมาใส่ ถั่วงอกลงไปเลยนะคะ เราก็จะปรุงเครื่องปรุงเลยนะคะเพื่อนๆผงปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วขาว ปรุงรสตามชอบเลยนะคะเพื่อนชอบใส่อะไรก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ก็จะใส่เต้าหู้ลงไปเลย เพราะว่าเต้าหู้เขาสุกแล้วนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราก็จะผัดให้เข้ากันนะคะ ผักนะคะ ใส่ลงไปเลย นี่เป็นผักขึ้นช่ายนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปให้สวยงามนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ไม่ต้องผัดนานนะคะเพื่อนๆ ผัดเต้าหู้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ